ท่านทุกคนช่อง Tararat Sriurai คอมค่ะวันนี้เราทำคลิป แกล้งแฟนใน อี พี นี้แล้วกันเพราะว่า แต่ใจในแกล้งพี่โนแหละ แต่ว่า รอเขาเลิกงานก่อนมานะคะ แต่ พวกเองทุกคน เราจะมีแผนบอกพวกเองด้วยนะพวกผู้ชายทั้งหมดเลยนะ บาสอาร์โต้ง แล้วก็ออฟด้วยนะ ช่วยคิดแผนให้หน่อยนะ แล้วก็ วานแล้วก็ไอจิ๋วด้วย โอเคไหมเอ่ย เราจะให้ฮิโนะ เออรอแม่ รอแม่เราอ่ะจะ ทำแซนด์วิชก่อนอ่ะจะทำให้หนูมาซื้อแซนด์วิชมา แล้วจากนั้นคือให้เพื่อนคอยดูแล้วกันนะเราจะ จะเป็นยังไงบ้างนะถ้าอะไรถ้าได้ซื้อแซนด์วิชอ่ะ ให้เขาไว้กินคู่กับ กินเบียร์อะไรแต่หนูอยากกินเยอะนะไม่งั้นจะโดนบทลงโทษฝ่าเดิมนะ เตรียมตัวเตรียมใจโดนได้เลย เดี๋ยวให้เอาลงให้เห็นนะคะเพื่อนทุกคนแล้วก็ ขอให้ดูกันมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์คลิป อี พี นี้ด้วยนะคะ เพื่อนคนจะให้พี่โหนกิน แซนด์วิชหน้าอะไรก็ได้แต่จะเอารูปขึ้นให้ดูนะแล้วก็รูปของพี่โหน รูปของพี่โหนที่พี่บันทึกไว้จากในเฟซนะเดี๋ยวให้ขึ้นดูในคลิปนี้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนทุกคน และ พี่โหนต้องรับคำท้าหนูทุกอย่างนะ จนฝ่าพี่จะเลิกยุ่งผู้หญิงคนนั้น เพราะพวกเรากลุ่มเด็กกว่าทาราม ไม่ถูกกับผู้หญิงพวกเซ็ก สักเท่าไหร่เพราะว่า กลุ่มพวกสายมาหาเรื่องพวกเราก่อน จนทำให้น้องเนยกับพี่เจมส์ เสียชีวิตทั้งคู่ เป็นต้นเหตุ ทำให้พวกเราความสูญเสียมากมายขนาดนี้ยังไงล่ะพี่โหนต้องเชื่อฟังหนูเท่านั้นนะ จนฝ่าพี่โหน หนูยอมเป็นแฟนกับพี่ทุกอย่าง เราแต่งงานกับพี่ทุกอย่างเลยนะ พี่โหนจะไปรับส่งไปเรียนไหม หนูรักพี่เหมือนเดิมเลยนะ บาสเจคคอยดูให้หนูให้ด้วยนะ กลุ่มแก๊งเซเลอร์มูนคนนี้ หัวหน้าเราคนนี้ จะปกป้องพี่หนูให้ได้ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น จะไปช่วยทุกวิถีทาง ทำไมทุกคน ต้องรังเกียจพี่หนูขนาดนี้ด้วย ขอตั้งคำถามให้กับทุกคนรู้เลยนะ ทำไมทุกคนต้องทำร้ายจิตใจพี่โหนขนาดนี้ มองเห็นความจริงของฮิโนะบ้างนะ แต่มองเห็นความที่เขาทำอ่ะ เขาเสียใจมาก เขาเป็นทุกข์มาก จนพี่ออจะเป็นทุกข์อยู่แล้ว ตอนนี้พี่ออตามหาเขาทุกที่ทุกทางเลย ขอให้ได้เจอเขาคนนี้ พี่โหนหนูรักพี่ตลอดไปนะ หนูยอมเป็นแพ้พี่ ทุกอย่าง ยอมจนฝ่า เราได้ เป็นคู่ครองรักตลอดไป ชั่วกาลนิรันดร ทำไมลุงคิดแผนชั่วๆแบบนี้ อย่าทำร้ายพี่โหน่อีกเลยนะ อย่าทำร้ายครอบครัวของพวกเรา ลุงก็ยอมรับความผิดเขาเถอะ ทุกคนคะ คุณยายอย่าลืมมาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า พี่อ้อไอ้หนูกำลังตรวจสอบ คนที่วางยาหมาแล้วก็แบบ พวกที่เรื่องเซ็กเอายาของนี่มาใส่ผู้ชายอย่างเงี้ยผิดกฎหมายนะคะ ขอเตือนก่อนนะพวกที่หาเรื่องอ่ะ หลักฐานบัญชีให้ดูแล้วกัน เจอในคลิปนี้ เราใช้หมัดต่อยมวยให้ดู ซึ่งซึ่งหน้าแล้วกัน เพื่อปกป้องพี่ชาย เพื่อปกป้องของรักแล้ว ต้องทำให้ได้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยกันดิให้พลาดชมคลิปใหม่ค่ะ ที่แก้นี้ก็คือ ให้โนเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นเองนะคะบ๊ายบายแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันที่หน้านะคะ บ๊ายบาย